สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับอ่ะพี่เจเลือกเอาเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับโอลิมปิกลียงอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับองเช่อันดับสิบสองลียงเนี่ยมีเก้าแต้มจากการชนะสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะแรนมาหนึ่งต่อสามนะครับปาโลฟอนเซกาหมดสิทธิ์ใช้งานเทเลอร์มอร์ตันนะครับมิดฟิลด์ที่ติดโทษแบนไปโดยใบแดงจากเกมล่าสุดตัวหลักก็คลินตันมาต้าคุมเกมรับตรงกลางทันเนอร์เทสแมนนะครับราชิดเกสซาวโกลังแตงโตลิโซครับแนวรุกก็มาลิกโฟฟาน่ากับอารัมคาราเนกเจอกับองเช่นะครับมีห้าแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกเสมอเม็ดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับอเล็กซานเดร์ยูโซกุนซือก็มีอุสมันกามาร่าคุมเกมรับฮาริสเบลคลาบ้าอยู่ตรงกลางนะครับแนวรุกก็ซิดิกี้เชรีฟลูตันอาลุอิสมูตันกองหน้าเป็นปีเตอร์โพสเพอร์นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วนี่ลียงเอาชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือนบุกถล่ม สามศูนย์ ก่อนเกมเขามองลียงเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆลียงเนี่ยไปเสียหายนะครับไปแพ้แรนแพ้นัดแรกของฤดูกาลครับแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านกระแสต่างประเทศยังไหลโอลิมปิกลียงยังมีตัวรุกอย่างพวกเกตซาวโฟฟาน่าคาราเนกยังดูน่าไว้ใจนะครับวัดใจโอลิมปิกลียงครับพี่เจตมองว่าลียงลงเป็นยิงนะครับในบ้านการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองให้เชียร์โอลิมปิกลียงเป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ